สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะเราจะมารีวิวตัวนี้จากชื่อว่าอะไรนะคะน้าหมู
อ๋อ เป็นจักรเข็มคู่ไดเรกยี่ห้อ Typical ครับ
ขออนุญาตหายี่ห้อให้ดูก่อน อันนี้นะคะรุ่นอะไรเอ่ย
GC 206 2060D
ตัวจักรตัวนี้เหมาะกับงานประเภทไหนคะน้าหมู
อ๋อ ส่วนมากจะไปเย็บหนังนะครับ เย็บหนังแท้ หนังเทียม
พวกเบาะรถยนต์กระเป๋าอะไรอย่างงี้ก็ได้ใช่ไหมคะ
บอกใช่ ใช่ ไปเย็บโชว์ตะเข็บอย่างเงี้ยครับ
เพราะว่านี้มันเป็นแบบเข็มคู่แล้วก็สามารถโชว์ตะเข็บได้ด้วย
ฝีเข็ม ใช่
เดี๋ยวนะหมูทำให้ดูหน่อยค่ะว่าเราเย็บแล้วมันมีลักษณะออกมาเป็นแบบไหน
ตัวนี้มันเป็นเกรด3/8นะครับ ตัวนี้สามารถเปลี่ยนเกรดได้ เราจะเอาเกรดขนาดไหนก็ได้3/8 5/16 หรือ 1 นิ้วได้หมด
ตัวเกรดอันนี้คือหมายถึงอะไรนะคะน้าหมูอธิบายให้ฟังหน่อย
เกรดคือมันอยู่ที่เราจะต้องการความห่างของฝีเข็มนะครับ เราจะเอานิ้วนึงก็ได้ครับ
ช่องว่างอย่างนี้ใช่ไหมคะ
3/16 หรือ3/8 นิ้ว1/8ก็ได้ มันสามารถเปลี่ยนชุดนี้ได้ ตัวนี้จะ3/8ครับ ช่องว่างจะอยู่ประมาณ3หุน อันนี้สองชิ้นประมาณ6 มิลนะวิ่งแบบสบายๆเลย วิ่งไปแบบนิ่มๆเลย นะอันนี้ผมจะพับให้ดูอีก อันนี้เป็น4ชิ้นเลย เท่ากับเซนกว่าๆได้อยู่ นะมันจะขึ้นได้สบายเห็นไหม นะฮะ เย็บหนาขนาดนี้ได้ก็สุดยอดแล้ว นี่ครับ ความหนาของมัน
และนี่นะคะก็คือจากที่เราแนะนำนะคะในวันนี้ที่เรามารีวิวสำหรับตัว Typical นะคะรุ่น GC20608D ตัวนี้ปรับเกรดได้ปรับถี่ห่างได้ถ้าสมมติลูกค้าท่านไหนทำงานประเภทเบาะหนังรถยนต์หรือว่าเย็บงานหนาๆลองติดต่อสอบถามกันเข้ามานะคะหรือถ้าสนใจที่จะเข้ามาทดลองสินค้าติดต่อเรามาก่อนถ้าเรามีสินค้าให้ทดลองสามารถนัดเข้ามาได้เลยค่ะวันนี้ขอบคุณมากๆนะคะและถ้าใครที่อยากจะติดต่อสอบถามเรื่องอื่นสามารถติดต่อแล้วก็ติดตามเราได้ที่ Facebook Fanpage นะคะแล้วก็ทุกช่องทางที่เรามีไม่ว่าจะ leave comment ไว้ที่ YouTube หรือว่าจะติดต่อเราได้ที่ LINE แอดนะคะ @ แล้วก็ตามด้วยตัว CCAT แล้วก็เลข 88 ตัววันนี้ทางร้านขอบคุณมากนะคะที่ติดตามกันบ๊ายบายค่ะขอบคุณนะคะ
ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมและอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดวิดีโอดีๆจากทางช่องของเราด้วยนะคะขอบ